สวัสดีครับเพื่อนๆ ซ้อมมาอยู่8รอบแล้วว่างหนึ่ง บาดสิว่าบ่ได้ถ่าย
ตาอาย
ผมหุยหัวเจ้าของก่อนได้บ่ ผมบ่ได้ถ่ายว่างหนึ่ง ผมสิเว้าเรื่อง
ซ้อมอายแล้ว
คลิปติดเหลือง คลิปติดแดง แล้วก็การเปิดสร้างรายได้ในหมวด มืออาชีพ หรือกระทั่งแฟนเพจของผมนี่ล่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ตี 5:30 แต่ว่าผมก็ บ่ได้ถ่าย คลิป แต่บางคลิปมันก็เสี่ยง ผมก็บ่กล้าลง ผมก็คัดคลิปออก แล้วผมก็สิมานั่งตัดคลิปแต่ละเช้าเนาะ ผมสิมานั่งตัดคลิป แล้วก็มานั่งเช็กคลิป ว่าคลิปที่ปล่อยออกไปหรือว่า ปล่อยไปแล้ว ล็อกเวลาไว้นี่มันสิเล่นบ่ แล้วมันสมควรที่จะปล่อยหรือว่ามีคลิปที่ ปล่อยซ้ำเวลาเก่าบ่ ปล่อยตามมื้อเวลาเก่าบ่ ก็ต้องมาไล่ลบ เพราะว่าเราเลิกงานเราก็บ่ได้มา ไปสนใจ คือว่า กลับมานอน เปิด คลิปที่บันทึกไว้แล้วก็โพสต์ลง นอนหลับ ปล่อยมันไหลโหลดไปตามเวลา ก็หลายคลิปเติบที่ผมเฮ็ดแบบนี้มาจะเดือนหนึ่งแล้วล่ะ เรามาเว้าประเด็นของ คลิปติดเหลือง ติดเหลืองของผมนั่นก็คือการใส่เสียง Sound Effect เบิ่งดีปานใด ก็เล็ดลอด ให้ผมติดเหลือง 220 กว่าประเทศที่สามารถใช้เสียงนี้ได้ แต่หลักๆก็คือว่าลบมันซะ ผมบ่ได้ แคปแล้วก็มาตัดให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ก็เลยแบบว่า บ่เป็นหยัง รอบรุ่นเราจึงมา แชร์เรื่องราวให้ ทุกคนได้เบิ่ง
เห็นคือคน
และสำหรับ ผู้ที่เพิ่น คล้ายๆว่าผู้ที่เพิ่นรอ <coughs> เครื่องมือต่างๆ บ่ว่าสิเป็น หลายๆคนไปโฟกัส บางคนก็ว่าโฆษณาในคลิปรีล คลิปสั้น 1 นาที 30 วิ หรือ 90 วินาที มันได้เงินหลายกว่าคลิปสตรีม บางคนก็ว่าคลิปสตรีมได้เงินหลายกว่าคลิปรีล ผม การันตีบ่ได้เด้อเพราะว่า <coughs> จากที่ผมเฮ็ดมา ที่ผมผ่านการตั้งค่ามา จะเข้า2 เดือน ของ stream เนาะ แต่คลิป reel ผมผ่านมาแล้ว2 ปี รายได้ก็เข้าปกติ แต่ประเด็นก็คือว่ายอดวิวผมมันบ่แล่น ทุกคลิปมีโฆษณา เว้าซื่อๆทุกคลิปมีโฆษณา ผมก็เลย ลงแบบ ให้มันเป็นธรรมชาติ ลงสม่ำเสมอนั่นก็คือการ โพสต์ตามเวลาที่เรากำหนดไว้ สังเกตง่ายๆเด้อพี่น้อง ช่อง เสี่ยเอกแฟนเพจหนึ่ง หมู่เจ้าสิเห็น คลิปสั้นคลิปแรกนั่นก็คือ9:09 น.ในของเวลาบ้านเรา คลิปที่สองนี่ 11:09 น.นี่สิเป็นคลิป stream บางมื้อผมก็บ่ได้ลงบางมื้อผมก็ลง คลิปที่สาม สิเป็น รอบ 3 ทุ่ม 9 นาทีเป็นคลิปสั้นคลิป reel นี่คือแล้วแล้ว ภาพนิ่ง ก็สิแคปรูปนี่ล่ะรูปในคลิปเนี่ย แคปแล้วก็เฮ็ดกรอบครอบตัดแล้วก็โพสต์ เป็นภาพนิ่งพอ story ตั้งอัตโนมัติ มันไปหา โชว์หน้าฟีดอยู่แล้วเพราะว่าเราลงคลิปยามใด story เราก็สิเปลี่ยนตามคลิปที่เราลง ผมสิเฮ็ดจั่งซี้ อันนี้คือ คำว่าสม่ำเสมอของผมแล้ว ปรากฏว่า ดี บ่ต้องมาเครียดบ่ต้องมาคิดมากว่ามื้อนี้ลงคลิปไป มื้อนี้ได้จักคลิปแล้วไม่ต้องเลยทีเนี้ย ยอดเงิน ดีขึ้นกว่าเก่าหลายหลายในที่นี้ก็ บางเดือนก็2 เหรียญบางเดือนก็35 เซนต์บางเดือนก็40 เซนต์ ซึ่งเดือนที่แล้วนี่รับมา35 เซนต์ บาดทีนี้ อันนี้คือช่องของเสี่ยเอกแฟนเพจหนึ่ง อันนี้ช่องของเสี่ยเอกแฟนเพจสองบัดทีนี้ หลังจากที่ผ่านการตั้งค่า stream เร็วๆนี้ล่ะ ก่อนหน้านั้นเหรียญบ่ขึ้นครับ มีโฆษณาเหรียญบ่ขึ้น เหรียญผมขึ้นเริ่มต้นที่วันที่1 กันยาเหรียญผมเริ่มเหรียญ ผมปล่อยมื้อละ2คลิปคือคลิป stream อย่างเดียว คลิปสั้นผมบ่ปล่อย คลิปผมนี่สิเป็นสไตล์แบบนี้ล่ะ คุยยาวๆ เนิบๆ เฮ็ดคลิปยาวๆ บางคลิปก็ตัดแหน่ โน่นนี่นั่น ให้แชร์เรื่องราวแหน่ ก็เสี่ยงต่อการ ติดเสียงเพลง เสียงลิขสิทธิ์ ก็ตัดปัญหาก็คือบ่ใส่ แต่เอฟเฟกต์ใส่อยู่ ซาวด์ต่างๆใส่ ถ้าถูกมาก็ต้องลบออก เพราะว่า เสียดายรายได้ จั่งคลิปมื้อวาน ที่เป็น กระแสในตอนนี้ นั่นก็คือคลิปของการ เปิดทะเบียนมอเตอร์ไซค์ 7637 อยู่ๆก็โผล่ขึ้นมาเป็น 2 เซน คือเร็วมากๆ ตอนนี้ช่องผมน่าสิเช้านี้น่าจะ 40 เซนได้แล้วมั้ง บ่ได้เข้าไปเช็ก หน้าที่ของผมก็คือการเช็กระบบหลังบ้าน แนะนำเพจไหม คลิปติดเหลืองติดแดงไหม การเข้าถึงนี่อย่าเพิ่งไปพูดถึงมันเลย ช่องของผมนี่ แล้ว หลายคนที่ไปโฟกัสว่าทำไมลงคลิปไปแล้ว เหรียญไม่วิ่ง เขาคลิปย้อน บางคลิปกะ เหรียญเขาก็จ่ายเลย บางคลิปเขาก็ ไปคลิปเก่าๆขึ้นมาจ่าย คลิปวิดีโอที่เข้าเกณฑ์ของระบบ ฟังบ่ผิดครับ คลิปที่เขา ตัดสินว่ามันเข้าเกณฑ์ของเขา เข้าตากรรมการ เขาจึงสิจ่ายเหรียญให้เจ้า เขาจึงสิจ่ายเงิน แต่กี้ผมก็บ่เข้าใจดอก ผมก็เฮ็ดมา2 ปีแล้ว ผมก็ยังยืนยันว่าผมเฮ็ดมา2 ปีแล้ว ผมก็เลยบ่ได้ ไปโฟกัสตรงที่ว่า ฉันต้องไลฟ์สดนะ ฉันต้องโพสต์ภาพนิ่งนะ ฉันต้องอัพสตอรี่ ฉันต้องลงคลิปเรียวนะ ฉันต้องไปมีปฏิสัมพันธ์ต่างๆ ซึ่ง แต่ก่อน เราก็ทำ มันบ่ได้ผล ผมก็เลยมาปรับเปลี่ยนวิธีการ คือเอาที่เราสะดวกและสบายใจ เพราะว่าผมมีงานประจำ มันคือเงิน ที่ สะสมไว้ใช้ในอนาคต ถ้าใคร ยอมแพ้ ก็คือ ปิดโหมด ไม่เล่นเลิกเล่น บางคนก็เล่นตามที่หมู่เพิ่นได้ เพราะฉะนั้นอย่า เราควรให้กำลังใจกัน แล้วก็ไม่ดูผมผมไม่ว่านะ ไม่แชร์ผมไม่ว่า เพราะว่าผมรู้ตัวเสมอว่า ผมเฮ็ดผมก็ได้ผู้เดียว บ่ได้มีผู้ใดมาได้นำผม ประมาณนั้นพี่น้อง ใครทำใครได้วงการนี้ ใครไม่ทำก็เป็นมือลั่นคีย์บอร์ด เป็นสีสันของโซเชียลต่อไป เป็นกำลังใจให้ซุคน พยายามอย่าไปผิดกฎผิดเกณฑ์ของเพิ่นแค่นั้นล่ะครับ มีอยู่ส่ำนั้นการเฮ็ดคลิปบ่ได้มีหยังยาก ถึงผมพูดอย่างนี้ผมยังทำผิดกฎผิดเกณฑ์คือกัน เอาเจอกันใน EP ต่อไป เว้าหลายบ่ได้ เดี๋ยวบ่มีคลิปลง สวัสดีครับ บ๊ายบาย